ทำอะไร test ใช่ไหม
test เปิดเครื่องอะด้วยสัมผัส
test เปิดเครื่อง สัมผัสใช่ไหมคุณสัมผัสมานะก็
อันนี้เป็นฝาหน้า 21 กิโลเดี๋ยวขอพิธีกรพูดก่อน
ดูก่อนอันนี้
ฝาหน้า 21 กิโลนะครับ test สัมผัสให้ดู test สัมผัส
ปุ่มออกหมดนะครับหมดแล้ว นะผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ เปิดเครื่อง จะเลือกโปรแกรมไปที่หลอดแรกก็คือ ทั่วไป เป็นโปรแกรมนะ ต่อไปจะเป็นเลือก อุณหภูมิ ตรงนี้ เราก็เลือกรอบปั่น โอเคครับผมแล้วกดสตาร์ท ไปอันนี้มันจะขึ้น error เพราะว่าเราไม่ได้ปิดฝา โอเคเล่นเล่นเล่นเฉย ปิดเครื่อง แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความพิเศษคือตอนเปิดเครื่องอ่ะ ใช้รีเลย์เคาะแค่นิดเดียว แต่ตอนปิดเครื่องแล้วกดสตาร์ทอ่ะต้องเคาะนานหน่อย ไป ถ้าเกิดเคาะนิดเดียวไม่ปิดให้เห็นป่ะ ไม่ปิดต้องเคาะนานหน่อย โอเค ถึงปิดประมาณนี้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเหลืออีกกี่เครื่องไง เหลือ2เครื่องเป็นเครื่องใหญ่ แต่ตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่อีกทีนึง